ครับ อีกทั้งผู้ที่มีจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธาในวัดสุทธาวาสวิปัสสนา ผู้ที่มีความเคารพนับถือหลวงพ่อทุกๆคนทุกๆท่าน ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาสาธุการกับคุณครูน้ำ คุณครูพรพิมลจันเคน ได้เป็นเจ้าภาพ ดอกไม้ใบสีผลไม้ ในการอุดผงชนวน ผงมวลสารพายกุมารมหาพูด ในการจัดสร้างพระคุณแผนอุดผงพายกุมารมหาพูด รุ่นตำนานบุรพา และขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกๆคน คณะศิษย์ทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมพิธีอันเป็นมงคลในวันนี้ จัดว่าเป็นพิธีที่สี่แห่งการจัดสร้างวัตถุมงคล สุดท้ายก็จะเหลือพิธีที่ห้า คือวันอธิษฐานจิต ขอบารมีคุณพระปลุกเสกวัตถุมงคลพระคุณแผน อุดผงพายกุมารมหาพูดรุ่นตำนานบุรพา ซึ่งจะมีในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานก็จะเริ่มเวลาบ่ายโมง อย่างเช่นเคย เวลาสามโมงหลวงพ่อจะลงอธิษฐานจิต ขอบารมีคุณพระ บารมีหลวงปู่ทิม บารมีหลวงพ่อสาคร ท่านทั้งหลาย พิธีนี้จะสำเร็จไปไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนจากญาติโยมทุกๆคนสาธุชนทุกท่าน เราท่านทั้งหลาย เราไม่ต้องคิดอะไรกันมาก ว่าการทำตรงนี้มันจะได้บุญได้กุศลอะไร แต่ท่านทั้งหลายอาจจะไม่รู้ ว่าการช่วยงานวัดงานพระศาสนาเนี่ยมีบุญมาก มีอานิสงส์มาก หลักการทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าไวยาวัจมัย ไวยาวัจมัยคือการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ ในบุญกิริยาวัตถุคือสิ่งที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญนั้นโดยย่อมีสาม มีทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา อันนี้ก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ สิ่งที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญโดยย่อ แต่ถ้าว่าโดยการพิสดารกว้างขวางแล้ว บุญกิริยาวัตถุนั้นมีอยู่สิบประการ ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา อัปปจายนามัย บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน ไวยาวัจมัย บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบ ปฏิทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ ธรรมสวนามัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ธรรมเสสนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม สุดท้ายทิฏฐุชุกรรม คือทำความเห็นให้ตรง สิ่งที่พวกเราทำอยู่ในตอนนี้เขาเรียกว่าไวยาวัจมัย เป็นบุญกิริยาวัตถุประเภทที่ห้า คือการขวนขวายในกิจที่ชอบ เราได้รู้ว่าหลวงพ่อได้แจ้งให้ทราบว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เราจะสร้างมาเพื่อหาทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในอารามแห่งวัดสุทธาวาสวิปัสสนาของเรา เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทุกๆคนมีความกระตือรือร้น มีความขยัน มีมีจิตเอาใจใส่ มีวิมังสาพิจารณาการทำงาน จึงพิจารณาดูแล้วว่าการกระทำที่หลวงพ่อได้กระทำนี้เป็นประโยชน์โดยส่วนรวม จึงมาช่วยกัน เรียกว่าเป็นสามัคคี ภาษาบาลีท่านพูดว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะนำมาซึ่งความสุข ความสงบ ความเจริญ หากหมู่ชนใดไม่มีความสามัคคีเสียแล้ว หมู่ชนนั้นก็จะขาดความเจริญ วัดของเรายังต้องอาศัยกำลังทรัพย์ กำลัง ปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกจำนวนมาก ยังมีถาวรวัตถุที่ยังทำข้างค้างอยู่ ก็มีพุทธมณฑล มีวิหารคู่นาโบสถ์ แล้วก็กำลังจะจัดสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือ พระบรมธาตุเจดีย์บารมีสามสิบทัศซึ่งตอกเข็มไว้แล้วที่หลังอุโบสถ ก็ได้ มีคณะศรัทธานำโดยคุณเฮด คุณเนต ทีมพระพิฆเนศ ทีมศรัทธาบารมี มีศรัทธา มีจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธาในการบวรพระพุทธศาสนา เห็นว่าสิ่งที่หลวงพ่อสร้าง สิ่งหลวงพ่อทำนั้น มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม จึงได้มีกุศลศรัทธา น้อมนำมาซึ่งจิตอันเป็นกุศล ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลพระพิฆเนศ เพื่อหาทุนทรัพย์ ระดมทุนทรัพย์ในการสารงานพระพุทธศาสนาต่อ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีที่คุณโยมพี่ก๊อฟหนุมาน นำมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาที่จะสารงานต่อพระพุทธศาสนา โดยตกลงปรงใจว่าในปีหน้านี้ก็จะมาจัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อหาทุนทรัพย์ในการต่อเติมเสริมสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ด้วยกัน อันนี้นับว่าเป็นข่าวดีเป็นข่าวมงคล ฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายเราซึ่งเป็นลูกศิษย์เก่าก็ดี เป็นลูกศิษย์ใหม่ก็ดี เราต้องขวนขวายช่วยกิจการหรือว่าช่วยกันในการข่าวสารประชาสัมพันธ์ การช่วยวัดไวยาวัจมัยเนี่ย ไม่ใช่ว่าช่วยแต่แรงอย่างเดียว ช่วยได้หลายอย่าง อย่างวันนี้ท่านมาช่วยกันอุดผงมวลสารพรายกุมารเนี่ยเขาเรียกว่าไวยาวัจมัย มาช่วยในกิจการกุศล มีการช่วยได้หลายอย่าง ช่วยทั้งปัจจัยก็ได้ ช่วยทั้งกำลังแรงกายก็ได้ นะเราไม่ได้ช่วยปัจจัย เราก็มาช่วยกำลังช่วยแรง หรือที่ช่วยได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือช่วยแบบไม่ต้องเสียสตังค์เลย คือการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ในการโพสต์งาน นี่ก็เป็นไวยาวัจมัย เป็นบุญเหมือนกัน และอานิสงส์แห่งการขวนขวายในกิจที่ชอบเนี่ยเรียกว่าไวยาวัจมัย เราช่วยงานวัด ช่วยงานพระศาสนา ต่อไปเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยหรือขัดสนจนยาก มีเหตุภัยพิบัติอันใดที่จะต้องลำบากขัดสน จะมีคนมาช่วย หรือพูดเป็นภาษา วัยรุ่นว่าจะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย นี่อานิสงส์ในการไวยาวัจมัย เราช่วยวัดไว้ เราช่วยคนอื่นไว้ ต่อไปเราเกิดขัดสนจนยากลำบากด้วยเหตุอันใดก็แล้วแต่ หรือว่าจนกำลังจนปัญญาจนความสามารถ ก็จะมีคนยื่นมือมาช่วยเรา นี่เป็นอานิสงส์ย่นย่อ โดยการที่ เราช่วยงานวัด ช่วยงานพระศาสนา การช่วยงานวัดเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยนะ เห็นงานวัดของเราโพสต์ข่าวสารงานบุญออกไปเนี่ย ไม่ยากอะไรเลย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดอะไรก็แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ หรือก็ช่วยกันโพสต์ประชาสัมพันธ์ เนี่ยก็เป็นไวยาวัจมัยเป็นบุญทั้งนั้น เเราลองสังเกตคนรอบๆข้างตัวเรา เห็นสังเกตคนรอบๆตัวเรา ลูกศิษย์ที่วัดเราก็มี ที่ช่วยโพสต์งานวัด ที่ช่วยทำงานวัด และที่ช่วยแชร์ช่วยไลค์งานวัด คนเหล่านี้ โชคดี เป็นคนที่โชคดี ไม่ขัดไม่สนไม่จนไม่ยากไม่ลำบาก เวลาจะตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีคนมาช่วย